สวัสดีฮะผู้ชมทุกท่านนะขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขัน PP Championship ซีซั่น3 กันนะตอนนี้เราอยู่ในรอบสุดท้ายกันแล้วนะก็รอบสุดท้ายจะมีทั้งหมด 8 ทีมนะที่ผ่านเข้ารอบมาอย่างยากลำบากนะมาจนถึงรอบนี้กันจนได้นะ ซึ่งเราจะเอาเพียง 4 ทีมเท่านั้นนะที่จะได้เลื่อนชั้นนะขึ้นไปเล่น PP Premier League เป็นลีกใหญ่ของเพจเราในซีซั่นหน้านะ ซึ่งเรามาดูในเกมวันนี้กันก่อนนะเป็นการพบกันนะระหว่าง Leicester City จากพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะพบกับแลนส์นะจากลีกเอิงฝรั่งเศสนะ ก็เกมนี้นะเป็น เกมของกลุ่ม A นะของรอบสุดท้ายนี้นะ ซึ่งเรามาดูกันสักหน่อยนะกับผลงานของ ทั้งคู่นะ โดยแมตช์ที่แล้วเลสเตอร์เอาชนะเบนฟิก้ามาได้ 1-0 ก็เก็บ 3 แต้มประเดิมไว้ได้นะ ส่วนแลนส์ก็ แพ้มานะแพ้เรอัลเบติสมา 2-0 จึงทำให้เกมนี้แลนส์ยังคงไม่มีแต้มนะส่วนเลสเตอร์มีอยู่ 3 แต้มนะ ก็กติกาของเราก็คือเรามีอยู่ 2 กลุ่มนะสำหรับรอบสุดท้ายของเรานี้กลุ่ม A และกลุ่ม B นะ เราจะเอาเพียงที่ 1 และที่ 2 จากแต่ละกลุ่มนะก็รวมเป็น 4 ทีมทั้งสิ้นนะ จะได้เลื่อนชั้นไปเล่น PP Premier League ซีซั่นหน้ากันนะมาติดตามกันนะว่า ใครจะเป็น 4 ทีมนั้นนะจาก 8 ทีม ที่เข้ามาสู่รอบสุดท้ายนี้ได้นะ ก็วันนี้มาเล่นกันที่ King Power Stadium ของเลสเตอร์นะ
Thank you for attending the King Power Stadium.
เปิดบ้านต้อนรับแลนส์ มาดูกันนะว่าวันนี้ฝ่ายไหนจะเก็บ
Enjoy the
3 แต้มเพื่อ
Success of
เติมความได้เปรียบยิ่งขึ้นไปกันนะ
Premier League campaign was seeing the rest of the world try to learn how to pronounce their name. Leicester and Leicester, we got a lot of that, haven't we?
ก็จะเป็นทางเจ้า บ้าน เลสเตอร์นะ
But
จะเริ่มต้น
very much Leicester,
เคลียร์ก่อนนะแล้วก็เริ่มต้นเคลียร์กันไปแล้วอะ
very much believers. I think anybody would
บอลมา เริ่มต้นที่อีแวนส์นะ
Two,
แมดดิสัน ข้ามยาวมาเห็นอาโยเซ่เปเรสเติมมาทางขวาแล้วก็เก็บบอลได้สวยเก็บดีฮะเอาละเปเรส ยังคงเลี้ยงอยู่ทางมุมขวากระชากไป ให้เปล่ามาถึง เอ็นดีดี จิ้มให้แมดดิสันกลับคืนเอ็นดีดีซัดลูกนี้โอ้โหซัดไกลไปก่อนนะแต่ผู้รักษาประตูของแลนส์เมนดี้ก็คว้ารับไว้ได้ฮะเล่นสั้นมา เคมาวินกา ลูกนี้ก็เสียบอลให้เลสเตอร์ฮะอายุเซ่เปเรส เล่นกับเตเลมองส์มาที่
In non-league football, when he
เปล่า ล็อกกลับมาสวย
advisor said, I'm going to get you to play for England when you
เตเลมองส์แตะให้ NDD มาถึงแมดดิสันจิ้มให้อายุเซ่เปเรสลูกนี้ก็โดนแลงส์ดักไว้ได้ฮะและจะโต้กลับไปทันทีทางฝั่งแลงส์ บูนูไปที่คามาวินกา นูทะลุสวยเอาละโบลิวาร์แต่ว่าลูกนี้ก็ เป็นเลสเตอร์ฮะ เก็บไปได้ แคสเปอร์ชไมเคิลนะคลองบอลมาแล้วรีบสาดยาวขึ้นไปให้เตเลมองส์ อยู่ที่อาโยเซ่เปเรส เปเรล่าเล่นกับเตเลมองส์ไปถึงบาร์นส์ ก็ ในกลุ่ม A ตอนนี้เป็นวีคที่ 2 นะ แข่งกันไปแล้ววีคหนึ่ง แข่งกันไปคนละเกมกันแล้วนะ ซึ่งในวีคที่ 2 อีกคู่หนึ่งของกลุ่มนี้ก็จะเป็น เรียเบติสนะ จะพบกับเบนฟิก้านะ ซึ่งตอนนี้เรียเบติสเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม A นะ มี 3 แต้มเท่ากับเลสเตอร์ แต่ว่าลูกได้เสียมากกว่านะ ส่วนกลุ่ม B ก็ ตอนนี้เป็นไลป์ซิกกับเซบียาที่อยู่ที่อันดับ 1 และ 2 นะ ก็วันนี้ก็จะมาโฟกัสกันที่กลุ่ม A กับเกมนี้กันก่อนนะว่าเลสเตอร์ จะเก็บ 3 แต้มเพื่อบวกมาเป็น 6 ครองความได้เปรียบสุดยอดหรือเปล่า แต่ว่าแลนส์ก็ต้องสู้แน่นอนนะ เพราะว่าถ้าหากพลาดในเกมนี้ก็อาจจะต้องบอกว่าแทบจะหมดสิทธิ์แล้ว เราเอาเพียงอันดับ 1 และ 2 นะของกลุ่มนะ เลื่อนชั้นไปเล่น PP Premier League นะ บาร์นส์เล่นกับชีเวล ชินเวลก็ย้ายไปเชลซีซะแล้วนะในฤดูกาลหน้า ถ้าเลสเตอร์ได้เลื่อนชั้นไปเล่น PP Premier League ก็ จะไม่ได้เห็นชินเวลนะ เอ็นซองซี่ เล่นกับลาฟินยา เอ็นซองซี่ของแลนส์เล่นกับตราเล่ ตราเล่ข้ามยาวมา บอลอยู่ตรงกลาง บูนู ทำยาวมา ลูกนี้ก็ไปเข้ามือแคสเปอร์ชไมเคิลคว้ารับไว้สบายอะเล่นสั้นไปที่อีเวนส์ เกมผ่านพ้นไปประมาณ 20 นาทีของเกมอะทั้งคู่ยังคงทำอะไรกันไม่ได้อะเสมอกันอยู่ที่0-0นะ แฮร์รี่บาร์นส์เล่นกับอีเวนส์ NDD แตะให้เตเลมองส์ บอลข้ามไปฟักซ้ายให้ชินเวล ลูกนี้มีเจมี่วอร์ดี้วิ่งมาด้วยความเร็วเก็บบอลได้เอาแล้วไปได้ดีบาร์นส์ตอกส้นคืนวอร์ดี้ชิงขึ้นบาร์นซัดลูกนี้ก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ฮะ ไปเข้ามือเมนดี้รับไปได้ ดีสาดยาไป มีเนียงรอด้านหน้า แต่ก็เป็นบอลของเลสเตอร์ต้องบอกว่าเลสเตอร์ครองบอลเหนือกว่าชัดเจนนะในครึ่งแรกจนถึงตอนนี้ อาโยเซ่เปเรสเข้าทางลูกนี้เสียบอลไปให้แลนส์ ครับลูกนี้ยังคงเป็นของเลสเตอร์มาที่ วอร์ดี้กลับไปที่เตเลมองส์จิ้มให้อาโยเซ่เปเรสเอาหมุนไปได้ดียังกระชากไปได้ต่อเนื่องอาโยเซ่เปเรสมายังไงกลับไปที่ เปล่า ล็อกกลับมาสวย จิ้มให้เตเลมองส์เอาละเตเลมองส์มาฝากขวาให้เปเรสจะกระชากฝ่าไปยังคงเก็บบอลได้สวยมาที่เตเลมองส์คืนไปที่เปเรล่า อาโยเซ่เปเรสลูกนี้ก็เสียบอลจนได้ฮะเป็นบอลของแลงส์มาครอบครอง ยังคงเบียดกับเปเรสอยู่ตอนนี้แต่ว่าบอลกลับไปที่เมนดี้ฮะสาดยาวขึ้นหน้าไป โหลูกนี้ระวังนะโล่งเหมือนกันนะลาฟินยาน่าจะเก็บได้นั่นแหละแล้วกลับมาที่ตราเล่ ตราเล่กระชากไปเองมาทางริมขวา ตราเล่เปิดข้ามมาฟากซ้ายมีเติมมาอ้าวทำยังไงคราวนี้จังหวะของแลนส์ จะเป็นทีได้ลุ้นประตูเลยหรือเปล่าฮะ
Keeping the ball and looking for an opening.
โหลูกนี้น่าจะ มีธงล้ำหน้ายกขึ้นมา ก็เลยต้อง ยุติจังหวะนี้ไว้ที่ตรงนี้เลยฮะ ก่อนล้ำหน้าแม้ทางฝั่งแลนส์ก็จะเป็นเปล่าของเลสเตอร์สาดยาวขึ้นหน้าไป แล้วเป็นทีของแลนส์กันบ้างนะช่วงนี้รู้สึกนะ เนียง จิมมาตรงนี้เข้ากรอบเขตโทษเลยกับมาเนียงยัดตรงนี้โอ้โหเกือบเหมือนกันนะแล้วยังไปถึงเท้าของลาฟินยายังไงล็อกเข้าใน พยายามจะฝากโอ้ลูกนี้เสียบตีฮะเอาแล้วเป็นบอลของเลสเตอร์จะโต้กลับไปหรือเปล่าฮะมาที่เจมี่วอร์ดี้ด้านหน้ากลับมาที่ NDD ให้แมดดิสัน บอลอยู่ที่วอร์ดี้ วอร์ดี้ก็เสียบอลนะโดนลุม และเป็นแลนส์เริ่มมีพิษสงโชว์กันมาบ้างฮะทางฝั่งแลนส์เนียงไปที่ลาฟินยาที่ตาวเล่ฮะ มาถึงเนียง จิ้มลูกนี้เอาแล้วน่าจะเป็นฟาวล์ของแลนส์นะอีเวนส์ไปเสียบลูกนี้ จะถึงขั้นเป็นใบเหลืองหรือเปล่าฮะ แล้วก็ กรรมการก็มาตักเตือนไว้ก่อนนะแต่เป็นฟาวล์ที่จะต้องได้ลุ้นแน่นอนนะของทางฝั่งแลนส์ทีมเยือน
Well, he's dived in.
แต่การแข่งขันของเราก็ แข่งกันแบบแมตช์เดียวนะไม่มีเย่าเยือนนะในกลุ่ม แต่ก็ จะให้สิทธิ์ทีมที่ เหมือนจะมีค่าความแกร่งมากกว่าอย่างเลสเตอร์ให้เป็นเจ้าบ้านนะ มาดูฟรีคิกลูกนี้ของทางฝั่งแลนส์ลาฟินยารับหน้าที่สังหารลูกนี้จะปั่นเข้าไปได้เลยหรือเปล่าฮะ หลอกมาทีหนึ่งแล้วลาฟินยาเอาแตะมาแล้ว คืน ยังคงเป็นบอลของแลนส์ใช้สูตรนะ ยังคงเลี้ยงบอลอยู่มาที่ตาเล่ เล่กระชากไปที่ลาฟินยา เอาเล่เข้ามามุมขวาเริ่มโชว์ จังหวะบุกมาบ้างนะแลนส์เอาแต่เสร็จเลสเตอร์จะบุกกลับไปลูกนี้ เป็นบอลของแลนส์ต่อเนื่องต้องบอกว่า ช่วงประมาณ10 นาทีหลังๆนี้แลนส์จะครองความได้เปรียบครองบอลไว้มากกว่าแล้ว แล้วลูกนี้ฮุนู แล้วลูกนี้แตะสวยไปที่ลาฟินยายังไงฮะปาดเข้ามานี่โขกเข้าไปโอ้โหไม่เข้าฮะต้องบอกว่าใกล้เคียงมากๆนะลูกนี้เดี๋ยวมาดูภาพช้ากันอีกสักครั้งได้โขกจอๆเด้ง พื้นเพื่อจะให้รับยากแต่มันดันเด้งข้ามคานออกไปฮะโหน่าเสียดายมากฮะจังหวะโอกาสทองคำจังหวะนี้นะ ยังคงทำให้สกอร์เป็น 0-0 อยู่ฮะกับการพลาด ประตูขึ้นนำลูกนี้ไปโอ้โหเลสเตอร์โชคดีมากๆฮะเกือบจะโดนขึ้นนำไปฮะ แต่ก็มาดูกันต่อตอนนี้ยังคง 0-0 ชไมเคิลจะเปิดขึ้นไปฮะ ก็แป๊บๆเข้าสู่ช่วง 5 นาทีสุดท้ายของเกมกันแล้วนะของครึ่งแรกฮะ โอ้ต้องบอกว่าแลนส์มาเหนือกว่าเลยฮะในช่วงหลัง ไปที่เฮ โน
Fourth official has indicated
มาที่ เนียง
there will be a minimum of 2 minutes
ตรงนี้ ก็เป็นทีของเลสเตอร์กันบ้างก็บวกเสริมทดเจ็บเพิ่มเติมไป2นาทีสำหรับครึ่งแรก
time.
Now,
เป็นโอกาสของแลน ส์กันต่อฮะ
trying to find the opening, which is so crucial.
เนียง จิ้มมาให้เพื่อน ลูกนี้ยังไงควายมาสวยให้ฮโนได้โอกาสยิงลูกนี้โอ้โหโดนขัดขวางไว้ก่อนนะเลยยังไม่ได้โอกาสเงื้องเท้าซัดเข้าไปฮะ แล้วก็กรรมการเป่านกหวีด
Half time and we're still waiting for that first goal.
ตัดจบครึ่ง แรกไว้ก่อนที่ตรงนี้แล้วทั้งคู่ยังคงเสมอกัน 0-0 ต้องบอกว่าช่วงต้นครึ่งแรกเป็นทีของเลสเตอร์แต่ท้ายๆครึ่งแรก
Do we see a breakthrough coming for one of these sides?
กลับ เป็น การบุกครอบครองบอลของทางแลนส์กันมากกว่าแต่ก็อะไรก็เกินได้ฮะเดี๋ยวมาชมกันต่อในครึ่งหลังพักกันสักครู่กันก่อนนะ
First 45 minutes Things open up a little bit, more chances either end.
มา resume match เริ่มต้นครึ่งหลังกันต่อเนื่องนะ
The referee
Leicester City ปะทะแลนส์นะในเกมนี้
the second half.
เป็นเกมของกลุ่ม A ใน week ที่ 2 ของรอบสุดท้ายของ PP Championship Season 3นะ มาดูกันนะว่า ใครจะได้เลื่อนชั้นขึ้นไปเล่น PP Premier League ในซีซั่นหน้า เจมี่วาร์ดี้มาแล้วทะลุให้อาโยเซ่เปเรสแต่ลูกนี้ไม่น่าทัน ผู้เล่นแลนส์วิ่งมาสาดออกข้างไปก่อนนะ วันนี้มาเล่นกันที่ King Power Stadium นะ บอลเป็นของ ริคาโดเปล่ามาที่เตเลมองสับขาหลอกไปมาเข้ากรอบเขตโทษได้ยังคงยึกยัก กลับมาก่อนมาที่ NDD ไปฝักขวา แต่กระชากสวยมาลูกนี้เตเลมองชิงกับเจมี่วาร์ดี้ให้เตเลมองคืนแล้วซัดลูกนี้โหต้องปัดป้องเซฟไปก่อนนะทางเมนดี้ เกือบไปนะทางฝั่งแลนส์นะ ลูกนี้ของเจมส์แมดดิสันนะได้โอกาสซัดลูกนี้สวยงามแต่การปัดป้องปฏิเสธประตูลูกนี้สวยงามยิ่งกว่าเซฟไว้ได้แต่ก็ต้องมาลุ้นจังหวะเตะมุมกันนะว่า จะเป็นอย่างไรกับเลสเตอร์ในจังหวะนี้ เป็นแมดดิสันจะรับหน้าที่เปิดเข้ามา แมดดิสันเ ปิด
In goes the corner.
ข้ามมาลูกนี้โคกเข้าไป ก็ล้นออกหลังไปซะแล้วเป็นตั้งเตะมาโดยแมนดี้
Well, he's been in the game, hasn't he?
ก็เจมี่วาร์ดี้ฮะ
Best we can say for him.
ดาวยิงของเลสเตอร์มี
But not everything in his
โอกาส1 ครั้งในเกมวันนี้
Room for improvement, I think you could say, from this lad.
แต่ยังไม่ เป็นประตู ทั้งคู่ยังคง 0-0 นะ เกมผ่านพ้นมา ได้สัก50นาที
It's a very good interception.
เป็นคนของเลสเตอร์นะในช่วงต้นของครึ่งหลัง เจมี่วาร์ดี้ลูกนี้จะฝ่าไปได้หรือเปล่าแตะมาที่ชินเวลมาที่บานลูกนี้ยังไงบานจะโหตวัดกลับไป เลยโดนแลนส์เคลียร์ออกข้างมาก่อนนะ
That well out of harm's way.
ก็จะได้ทุ่มมาต่อเนื่องนะเลสเตอร์ สำหรับกลุ่ม A นะก็จะมีเบติสนะเลสเตอร์เบนฟิก้าแล้วก็แลนส์นะ4ทีมอะ ที่อยู่ในกลุ่ม A
Raised flag from the assistant.
ตัวนี้ก็เหมือนจะล้ำหน้าไป
Perfectly there.
แตะคืนมาโอ้ล้ำไปนิดนึงฮะ
Good straight line, and they caught
ก็ย้ำอีกกันอีกครั้งนะว่าการแข่งขันเรารอบสุดท้ายนี้นะมีกลุ่ม A และ B นะมีกลุ่มละ4ทีมฮะเราเอาเพียงที่ 1 ที่ 2 จากแต่ละกลุ่มฮะจะเลื่อนชั้นขึ้นไปเล่น PP Premier League ซีซั่นหน้ากันนะ ก็จะเล่นกันด้วย FIFA 21 นะรอชมกันได้ฮะ
They're trying to get the goal that will put them in front.
ชินเวลไปที่บาร์นส์ มันตอกส้นจะคืนเตเลมองส์ตรงนี้ แลนส์รีบ เคลียร์ออกข้างมาก่อนนะ ซูอินชูให้ NDD ไปที่แมดดิสันเล่นกับเตเลมองส์ แมดดิสันคืน NDD ทะลุมาสวยให้เจมี่วอร์ดี้กลับไปที่ NDD มาถึงแมดดิสันไหลทะลุมาโอ้ลูกนี้โดนดักไว้ได้ก่อนแล้วจะโต้กลับไปนะทางฝั่งแลนส์ฮูโน กระชากไปเองฮะ มาทางขวาโล่งๆเหมือนกันนะปะทะกับ ซูอินชู สวยมาที่ลาวิยาคืนมาฮูโนลาฟินยาเล่นกับเนียง เนียงจะฝ่าไปยังไม่พ้นแล้วลูกนี้เสียบอลให้ Leicester City จะโต้กลับไปฮะเตเลมองส์มาที่แมดดิสันชิงกับเตเลมองส์โอ้ชิงสวยคืนให้แมดดิสันลูกนี้เสียบยังไม่เป็นไรเป็นบอลของเลสเตอร์อยู่ตอนนี้เปเรสมาที่เตเลมองส์มาถึง NDD ให้บาร์นส์สวยกับบอดี้มาที่บาร์นส์ลูกนี้ บาร์นยังไงรถมาที่เจมี่วอร์ดี้จะได้ยิงลูกนี้โอ้โหก็เป็นติดเซฟอยู่ฮะเมนดี้ ยิงตรงตัวเมนดี้แบ็กก็เลยรับไว้ได้ฮะยังไม่เสียประตูฮะทางฝั่งแลนส์แล้วยาวมาทันทีโอ้ยังเป็นบอลของเลสเตอร์ตัวนี้ Leicester City บุกเร่งหนักจริงฮะ
Not as creative.
มาที่แมดิสันเอามาที่เจมี่วาร์ดี้ลูกนี้ล้มลงไปแต่ไม่ฟาวล์ฮะ แต่ยังคงเป็นบอลของเลสเตอร์ซูนชูตวัดคืนให้ NDD แมดิสันไปที่เตเลมองส์ แมดิสันมากับบาร์นส์ NDD ให้เตเลมองส์ ชิงกันไปมา เตเลมองส์มาที่บาร์นส์ให้เจมี่วาร์ดี้มาถึง แมดดิสัน มันจะฝากเข้าไปแต่ว่าไม่ผ่านนะแลนส์ดักได้และจะโต้กลับไปกันบ้างตราเล่ คืนไปที่เมนดี้ เมนดี้ ยาวไปฝักซ้าย ลูกนี้ก็ น่าจะออกข้างไปฮะ เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแก้เกมตัวผู้เล่น กันบ้างแล้วทั้งสองฝั่งเนี้ยเปลี่ยนตัวพร้อมกันเลยฮะมาดูนะว่าฝ่ายไหนจะแก้เกมได้ดีกว่ากันนะยังคงเสมอกันนะ การจะมีแต้มก็สำคัญมากสำหรับเกมนี้เป็นเกมที่2นะ
Teammates getting out of the way because they know he can dribble it here.
ต้องบอกว่าถ้าเลสเตอร์ได้แต้ม3แต้มจากเกมนี้รวมกับของเก่าเป็น6แต้มต้องบอกว่าค่อนข้างจะแน่นอนแล้วได้เปรียบนะกับการจะได้เลื่อนชั้นไป PP Premier League นะ อาโยเซ่เปเรสลุยเอาอย่างไปได้แล้วชูดรียิงลูกนี้โอ้โหชนเสาฮะ แล้วซ้ำไปที่ปัดเซฟไปอีกโอ้โหเลสเตอร์ยังไม่ได้ประตูฮะ เจอ การป้องกันโดยเสา และเมนดี้ฮะแล้วลูกนี้วอร์ดี้ยิงเข้าไปก็โดนเมนดี้เซฟ ยังคงไม่ได้ประตูฮะ แต่มาลุ้นเตะมุมกันต่อแมดิสัน เปิดเข้ามาลูกนี้แลนส์โขกมาได้เอาแล้วจะโต้กลับไป
So we're coming down now towards the last 15 minutes.
ลาฟินยา มาที่เนียง ให้ฮนู จะทะลุให้ลาฟินยาโดนดักได้และเลสเตอร์จะโต้กลับไปฮะเจมส์แมดดิสันไปที่เปเรส ให้ NDD มาถึงอีเวนส์ แมดดิสันนะ มาที่ชูดรี
Leicester is their substitution.
เกรเล่นกับบอดี้ เดี๋ยวมาเกรมาที่แมดดิสัน ชิงมาที่บอดี้คืนเกรลูกนี้ยิงแค่โอ้โหเรียบร้อยเอาแล้วตอนนี้เลสเตอร์ขึ้นนำแลนส์ไปแล้วโดยเกร super sub เพิ่งจะลงมานะลงมายิงประตูให้เลสเตอร์ขึ้นนำแลนส์1-0แล้วก็เวลาเหลืออีกประมาณ10นาทีของเกมนะโหต้องบอกว่าเป็นประตูสำคัญของเกมนี้เดี๋ยวมาดูภาพช้ากันอีกสักครั้งนะเป็นเจมี่วาร์ดี้ชิงคืนเกรย์ซัดลูกนี้โอ้โหผ่านเมนดี้เข้าไปทะลวงตาข่ายสุดยอดจริงฮะ ตอนนี้เลสเตอร์โอกาสสดใสจริงฮะที่จะ ได้3แต้มในเกมนี้บวกไปเติมเต็มอีกฮะ เกรย์ลูกยิงลูกนี้ สุดคมจริงๆฮะ เดมาไลเกรย์นาทีที่80พอดีแล้ว ก็จึงทำให้แลนส์เหลือเวลาประมาณ10นาทีเพื่อที่จะเร่งโต้ กลับมาให้ได้มาดูนะว่าจะทำได้หรือเปล่าฮะถ้าแลนส์แพ้อีกในเกมนี้ก็เท่ากับพวกเขาจะไม่มีคะแนนแล้วกับการแข่งมา2แมตช์ก็ทำให้โอกาสที่จะเลื่อนชั้นไป PP Premier League ยากจริงฮะส่วนเลสเตอร์กลายเป็นงานง่ายแล้วที่จะได้เลื่อนชั้นเพราะมี6แต้มเต็มแล้ว
Pass not executed.
ตรงนี้ก็ไปเข้ามือชไมเคิล โยนยาวมา
Right to the wire here with this
เป็นบอลของแลนส์ต้องเร่งเต็มที่เอ็นซองซี่มาที่ลาฟินยา
Well, they've upped their game. There's no question about
แลนส์คงจะเร่งเต็มที่จริงๆอะต้องการประตูกลับมาตาเล่ไปที่ดาซินบา
Past the visitors to
ดาซินบา ข้ามไปที่เนียงแล้วเนียงได้บอลโอ้ตกส้นตรงนี้ยิงลูกนี้โอ้โหชไมเคิลเซฟไปได้ฮะลูกยิงจ่อๆลูกนี้ เกือบไปเหมือนกันนะทางฝั่งเลสเตอร์ ถ้า แลนส์ตีเสมอมาได้ตอนนี้ต้องบอกว่าได้ลุ้นแล้วโอ้โหแล้วลูกนี้จะโต้กลับไปฮะริคาโดเปร่าวิ่งกระชากไปเอง กลับมาที่ชูดรี มาถึงเกร ไปเกรเลือกไปให้ NDD กลับมาที่เกรจะได้อีกลูกก็จะสบายนะแล้ววาร์ดี้ชิงคืนเกรลูกนี้เอาเกรยังไปได้แล้วเกรมาเข้าข้างในเกรล็อกเข้าในกรอบเขตโทษหักมาที่ชินเดลมาที่ไอเซ่ไปได้จอนี้โอ้โหเรียบร้อยไม่เหลือจอลูกนี้ เป็นประตูตอกฝาโลงเลยก็แทบจะว่าได้ฮะไอโยเซ่เปเลสนะ ส่งเลสเตอร์ เป็นประตูที่ 2 สร้างความได้เปรียบสุดยอดที่จะได้ 3 แต้มแน่ๆในเกมนี้โอ้โหโอกาสสูงแล้วมาดูจังหวะสุดสวยของเกรต้องบอกว่าเป็น super sub จริงฮะ ซึ่งนำมาสู่ประตูนี้ที่อโยเซ่เปเรสได้ยิงจอ เป็นประตูบวกเพิ่มไปฮะทำให้เลสเตอร์นำแลนส์ไปแล้ว 2-0 นะผมต้องบอกว่าเลสเตอร์โอกาสสดใสเนี้ย พวกเขากำลังจะมี 6 แต้มเต็มฮะ ก็เป็นอโยเซ่เปเรสโหนาทีที่ 90 พอดีเลยฮะ ก็ต้องบอกว่าเกมหน้าเลสเตอร์จะ เจอกับ เรียเบติสนะซึ่งก็มี 3 แต้มเหมือนกันนะเรียเบติส
Goal for Leicester City,
ก็ต้องมาดูนะว่า
number 17,
เลสเตอร์
Ayoze Perez.
จะ ทำยังไงกับเกมเจอเบติส ถ้าชนะได้อีกก็เป็น 9 แต้มเต็มการันตี
Official has indicated there will be a minimum
เลื่อนชั้น แน่นอนแล้ว แล้วก็แลนส์คงจะหมดโอกาสแล้วสำหรับเกมนี้
3 minutes time.
ยากมากๆส่วนในวีคที่ 2 เบติส เจอเบนฟิก้าอีกคู่ก็ติดตามผลกันได้ฮะทาง Facebook Page แล้วก็นั่นแหละกรรมการเป่านกหวีดจบเกมนี้ ไปแล้วฮะก็เป็นทางเลสเตอร์ทำได้ดีฮะ เก็บ 3 แต้มไปได้ในเกมนี้ พวกเขาชนะแลนส์ไป 2-0 นะในเกมนี้ทำให้มี 6 แต้มเต็มฮะในตารางคะแนนนะก็ติดตามการแข่งขัน PP Championship กัน ต่อเนื่องได้นะทาง Facebook Page PP Premier League นะมาดูนะว่า PP Championship เราจะคัด เพียง 4 ทีมสุดท้ายอะมาดูนะว่า 4 ทีมนั้นจะเป็น 4 ทีมไหนอะที่จะเลื่อนชั้นไปเล่น PP Premier League ซีซั่นหน้ากันนะก็เดี๋ยวไปชมไฮไลท์ทำประตูของเกมนี้กันนะในช่วงท้ายทั้ง 2 ลูกสุดสวยสำหรับผมลำลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะสวัสดีครับ
Dramatic appearance there from the substitute. Brilliant goal from him.